การป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น SEX ปลอดภัยไม่ท้องก่อนวัยอันควร การตั้งครรภ์ในวัยรุ่นเป็นปัญหาด้านสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศ ซึ่งในปัจจุบันพบว่าวัยรุ่นหญิงไทยในช่วงอายุ 15-19 ปี มีอัตราการตั้งครรภ์และการตั้งครรภ์ซ้ำที่สูงอย่างต่อเนื่อง การตั้งครรภ์ในวัยรุ่นส่งผลกระทบอย่างไรบ้าง ผลกระทบด้านสุขภาพ วัยรุ่นเป็นช่วงต้นของวัยเจริญพันธุ์ที่ยังต้องอาศัยการพัฒนาระบบต่างๆของร่างกาย เพื่อให้พร้อมที่จะตั้งครรภ์ การตั้งครรภ์ในวัยรุ่นจึงนำมาซึ่งปัญหาด้านสุขภาพมากกว่าผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ในวัยอื่นๆ ทั้งระหว่างตั้งครรภ์ ระหว่างคลอด และหลังตั้งครรภ์ เช่น ภาวะเลือดจางในหญิงตั้งครรภ์ ภาวะความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์ การเพิ่มโอกาสของการผ่าตัดคลอดบุตร หรือการคลอดที่ต้องอาศัยหัตถการต่างๆ เข้าช่วยเหลือ มารดาเสียชีวิตขณะคลอด หรือหลังคลอด การเสียชีวิตของทารก ภาวะซึมเศร้าหลังการคลอดบุตร การคลอดก่อนกำหนด ทารกมีน้ำหนักน้อยกว่า 2,500 กรัม ผลกระทบด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจ จากการที่วัยรุ่นมักไม่มีความสามารถเพียงพอที่จะตัดสินใจในเรื่องการเลี้ยงดูบุตร หรือการดำเนินชีวิตครอบครัว การตั้งครรภ์ในคนกลุ่มนี้จึงทำให้มีผลกระทบด้านสังคมตามมา เช่น อาจไม่ได้รับการยอมรับจากเพื่อนและคนในชุมชน การไม่ได้รับการศึกษา หรือได้รับการศึกษาน้อย การทำแท้ง เด็กถูกทอดทิ้ง เด็กเร่ร่อน มีความเครียด อาจเกิดการทะเลาะกันภายในครอบครัว การหางาน หรือการประกอบอาชีพ อาจไม่ได้งานที่ดี หรือรายได้สูง วัยรุ่นอาจมีรายได้น้อย ไม่เพียงพอในการเลี้ยงดูบุตร การป้องกันไม่ให้มีเพศสัมพันธ์ในวัยรุ่น 1. วัยรุ่นควรมีทัศนคติที่ดี วัยรุ่นชายควรช่วยเหลือและให้เกียรติ ส่วนวัยรุ่นหญิงควรมีความรักนวลสงวนตัว 2. วัยรุ่นควรมีพฤติกรรมที่เหมาะสม หลีกเลี่ยงการกระทำที่เสี่ยงทำให้เกิดการมีเพศสัมพันธ์ เช่น หลีกเลี่ยงการอยู่ด้วยกันตามลำพังในที่ลับตาคน หลีกเลี่ยงการดื่มเหล้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หรือสารเสพติดทุกชนิด วัยรุ่นหญิงควรแต่งกายเรียบร้อยและมิดชิด 3. การทำกิจกรรมหรือใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เพื่อจะได้ไม่มีเวลาคิดหรือหมกมุ่นกับเรื่องของเพศสัมพันธ์ SEX ไม่ผิดแต่ต้องป้องกัน การป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นมี 2 วิธี ได้แก่ 1. การป้องกันการตั้งครรภ์แบบชั่วคราว 2. การป้องกันการตั้งครรภ์แบบถาวร วิธีการป้องกันที่เหมาะสมกับวัยรุ่น ขอแนะนำการป้องกันการตั้งครรภ์แบบชั่วคราว เช่น การใช้ถุงยางอนามัย โดยจะต้องใช้ให้ถูกวิธี นอกจากจะป้องกันการตั้งครรภ์แล้ว ยังป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อีกด้วย การใช้ยาคุมกำเนิดชนิดกินมี 3 รูปแบบได้แก่ 1. แบบ 21 เม็ด 2. แบบ 28 เม็ด 3. แบบ 2 เม็ด หรือยาคุมฉุกเฉิน อีกประเด็นที่ยังคงเป็นปัญหาด้านสาธารณสุขอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือการตั้งครรภ์ซ้ำในวัยรุ่น ซึ่งอาจเกิดจากปัจจัยหลายอย่าง เช่น ความรู้ ทัศนคติที่ไม่เพียงพอ หรือไม่ตระหนักถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากการตั้งครรภ์ซ้ำ กระทรวงสาธารณสุขให้ความสำคัญกับการป้องกันการตั้งครรภ์ซ้ำ โดยเฉพาะการเสนอวิธีการคุมกำเนิดให้กับหญิงหลังคลอดที่เป็นวัยรุ่น ซึ่งสามารถทำได้หลายวิธีเพื่อไม่ให้หญิงตั้งครรภ์และทารกเสี่ยงต่อภาวะอันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้นขณะคลอดหรือหลังคลอด